สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
แอลค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงสแล็กผู้หญิงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต อาร์ เค นะคะ ลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า โล ราคา สี่พัน บาท จำนวนตัวนะคะเราประมาณการคร่าวๆ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สามสิบ บาทยัวๆจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆ
จ้า
ต้นทุนต่อชิ้น สามสิบ บาท
ค่ะ
เป็นหมวดกางเกงสแล็กผู้หญิง
ค่ะ
เป็นงานผู้หญิงค่ะลูกค้าจ๋า
จ้า
มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
ใช่ค่ะ
ไม่มั่นใจว่าจะตกอยู่จังหวัดอะไรไม่มั่นใจว่าจะอยู่ตำบลอะไร
อืม ค่ะ
หมู่บ้านไหน
จ้า
บ้านหลังคาบ้านเลขที่เท่าไหร่คะลูกค้า
อำเภออะไร
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ โอ้โห
อ่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าเน้นย้ำอีกรอบมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวงานอะไรนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ งานญี่ปุ่นล็อต อาร์ เค จ้า
งานญี่ปุ่นรัฐ อาร์ เค คุณภาพเจ็ด
ค่ะ
เอ
ค่ะ
ราคาอีกรอบจ้า
สี่พัน บาทจ้า อุ๊ย ลูกค้า
สี่พัน บาท
สี่พัน บาทเท่านั้น
สแร็กผู้หญิง
จ้ะ
ทำงาน
ได้
ออกงานเที่ยว
ได้ ได้ ได
เล่น
้
แล้วแต่ลูกค้าสะดวกคือใส่ได้หมดเลย
อ่ะ
แต่ว่าจะปนแฟชั่นแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าถือว่าเป็นแฟชั่นค่ะนางค่ะเป็นสไตล์มีเข็มขัดแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ เอาใส่ทำงานออฟฟิศได้เลย
ได้หมดเลยราคา สี่พัน บาทได้น้ำหนัก
จ้ะ
สี่สิบห้า กิโล
ค่ะ
ได้ตามรีวิวนี้เลย
ใช่ค่ะ
ได้ต้นทุนค่ะ
สามสิบ บาทจ้า
ต้นทุน สามสิบ บาทเกรด เอ ค่ะนาง
ใช่แล้วค่ะ
ที่ว่ารีดๆแล้วขายได้เลยไหม
ได้เลยค่ะ
ไม่เสียหายไม่เปื้อนดำไม่ชำรุดสามารถขายได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าสามารถนำไปขายได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า แต่ว่าเราเพิ่งเห็นรีวิวพร้อมกันครั้งแรก
ค่ะ
จำนวนตัวนี้คือเป็นการประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าประมาณการ ร้อยถึงร้อยสามสิบ ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวยังไงจบไลฟ์เราแจ้งจำนวนที่แน่ชัดให้อีกนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าประมาณ ร้อยถึงร้อยสามสิบตัวนะคะ
ใช่ ค่ะ เป็นหมวดกางเกงสแล็กค่ะ อาจจะมีเป็นปนแฟชั่นมาบ้าง
ค่ะ จ้า
ขากระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขาดงคาราเดฟขามุมขาม้ามาหมดเลยแต่ยังคงเป็นเนื้อสแล็กกับลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า
จ้า มาค่ะ ค่ะ
สี่พัน บาทเท่านั้น มีแค่กระสอบนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
เอฟก่อนได้ก่อนขายก่อนได้เปรียบเอาไปขายได้เลยลูกค้าจ๋าสามารถแบบว่าเอาไปรีดขึ้นไม้แขวนกลุ่มออฟฟิศได้
ค่ะ ได้จ้ะ
กลุ่มราชการได้
ได้จ้ะ
กลุ่มทำงานได้สาวโรงงานได้กลุ่มแม่บ้านได้
ได้จ้ะ ได้จ้ะ ได้จ้ะ
แล้วแต่สะดวกแล้วแต่อยากขายค่ะลูกค้าจ๋าแต่เรารู้อย่างเดียวกระสอบนี้ในราคา
ใช่ค่ะ
สี่พัน บาท
ใช่ค่ะ
สี่พัน บาทได้เกรด เอ
ค่ะ
สี่พัน บาทได้ สี่สิบห้า โล
ค่ะ
สี่พัน บาทได้คุณภาพเกรด เอ
ค่ะ
สี่พัน บาทได้ต้นทุน
สามสิบ บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า
เอาคุ้มจริงคุ้มจัง
คุ้มมากลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีค้ามาเลย
เรื่องไซส์จะนางจ๋า
ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีค้ามานะคะ จะเป็นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L มีคละเคล้ามา แต่งานญี่ปุ่นของเราก็อยู่ประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
แนะนำเลยลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่ามองหากางเกงผู้หญิง เป็นกางเกงสแล็กแนะนำหมวดนี้ได้ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากต้นทุน สามสิบ บาทไม่ต้องซักค่ะ
ค่ะ
รีดอย่างเดียวค่ะ ลูกค้าจ๋ารีดขายได้เลย
ค่ะ
ขายตัวละร้อยก็ได้ ขายตัวละร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบได้หมดเลยจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไม่เสียหายไม่เปื้อนดำไม่ต้องซักสามารถรีดขายได้เลยแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้าง
ค่ะ ได้ค่ะ จ้า
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋าอาจเจอบ้างเสียหายเปื้อนดำนะลูกค้าค่ะซิปเสียหายเอวยังเสียยังตายอาจเจอบ้างค่ะลูกค้าจ๋าเหมือนที่แจ้งนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อาจมีเจอใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลย มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋า เอฟ ก่อนได้ก่อนเด้อในราคา สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าในราคา สี่พัน บาทนะคะ
ค่ะ
เออคุ้มมากยิ่งโทนสีลูกค้าจ๋าดำแดงเขียวส้มมาหมดเลย
จ้ะ ค่ะ
น้ำตรงน้ำตาลมาหมดเลยค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มจริงคุ้มจังค่ะลูกค้าขาคุ้มจริงๆกระสอบนี้เป็นกางเกงสแลกผู้หญิงงานญี่ปุ่นรัด
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จ้า
อาร์ เค ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ เอฟ ได้เลยลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
ได้เลยค่ะ ค่ะ
เอฟ ก่อนได้ก่อนค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เอฟก่อนได้ก่อนค่ะลูกค้าจ๋า เอฟ ก่อนได้ก่อนค่ะลูกค้าจ๋า เอฟ ก่อนได้ก่อนนะคะ
โอ้สุดคุ้มมากลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A ยัวๆลูกค้าจ๋าต้นทุน สามสิบ บาท สามสิบ บาท ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้ ขายกลุ่มแบบว่าออฟฟิศได้ขายกลุ่มโรงงานได้ขายกลุ่มราชการได้
ได้ค่ะ ได้จ้ะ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 ได้หมดเลย
แม่บ้านได้ผู้ใหญ่ได้ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะ
เพราะว่ากางเกงที่ใส่ง่าย
ค่ะ
แต่ถ้ารีดขึ้นมารีดกับไม่รีดต่างกันนะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นเนื้อผ้าสแลกลูกค้าจ๋ามันจะต่างกันมากถ้ารีดออกมาปุ๊บลูกค้าจ๋าจะคล้ายๆมือหนึ่งเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
รีดกับไม่รีดแตกต่างกันมากแต่แนะนำให้รีดเรื่องส่งไซส์ส่วนมากประมาณไซส์ M แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนบอกว่าอยากได้ไซส์ใหญ่ๆค่ะลูกค้าจ๋างานอเมริกามีไหมคะมีเนาะ
มีค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำลูกค้าก่อนนะถ้าลูกค้าอยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้ไซส์บอกว่างานญี่ปุ่นอาจจะประมาณไซส์ M เน้นไซส์ M ไปหน่อยอยากได้ไซส์ที่ประมาณไซส์
จ้า
L เรามีเป็นงานอเมริกาค่ะลูกค้าจ๋าอเมริกาส่วนมากก็จะเน้นเป็นประมาณไซส์ M ไซส์ L จะใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ชอบไซส์ M แนะนำเป็นงานญี่ปุ่น
จ้า
ชอบไซส์ L มาเป็นงานอเมริกาค่ะลูกค้าจ๋าเรามีทั้งสองไซส์ชอบไซส์ไหนเลือกไซส์ได้เลยแต่เน้นที่คุณภาพเกรด
ค่ะ ค่ะ
A เหมือนกันราคาเหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ขายอยู่แล้วแนะนำให้ส่งลูกเอาไปค้ากัน
จ้า จ้า
มีทั้งหน่อยและไง
ใช่แล้วค่ะ
และมีทั้งไงและก็ทั้งหน่อย
อ่า
มีกันหน่อยก็ค้ากันลูกค้าจ๋าค้าค้าเขากันนะคะ
จ้า ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ยี่ห้อมีค้ามานะคะลูกค้าจ๋า Uniqlo จี ยู นะคะลูกค้าจ๋า เอช แอนด์ เอ็ม มีคละเคล้ามานะคะเรื่องโทนสีสันก็มีคละค่ะมีทั้งแบบว่าสีสุภาพมีทั้งแบบว่าสีแบบประมาณทางการนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็สีสันอาจมีมาลายจุดมาบ้างลายดอกมาบ้างคือมีคละเคล้ามาหมดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเขามาเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
ลูกค้าจ๋า คุ้มมากคุ้มจริงคุ้มจังค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มจริงนะคะชอบกระสอบนี้
ค่ะ
เอฟ ได้
ค่ะ
รับเป็นกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเอาไปลุ้นเองก็ได้นะคะ คุ้มมากค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ลูกค้าจ๋าช่วงบ่ายเจอเจอกันอีกรอบนะคะสวัสดีลูกค้าช่วงบ่ายกันอีกรอบนะคะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าอย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะค่ะ
ใช ค่ะไม่แน่นะเผื่อเรามีแบบแจกลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงค่ะลูกค้าคะอ่ากดไลค์กดแชร์ไว้ก่อน่นะคะ
ค่ะ อ่ะ ใช ค่ะ
เพราะว่าอ่าระบบ Facebook อันนั้นเป็นคนแบบว่าให้ลูกค้าเป็นไม่เป็นนะลูกค้าคะสามารถกดเข้ามาเรื่อยๆได้
จ้ะ ใช่ค่ะ
ส่วนมากแบรนด์ที่เจอลูกค้าค่ะก็จะเป็น Uniqlo
ค่ะ
Uniqlo จะเป็นหลักนิดนึงแล้วก็ จียู
Uniqlo จี ยู นะคะประมาณนี้ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะที่เราเจอนะคะคุ้มจริงคุ้มจัง
ป้าแต่สวยจริงๆนะกระสอบนี้เกรด A ค่ะกระสอบนี้คุณภาพเกรด A นะคะสามารถ ซี เอฟ ได้เลยสนใจ F ได้เลยนะคะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวจ้า
ใช่ค่ะ ยั่วมากค่ะนางค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะอันนี้เราก็แบบว่าประมาณการนะคะให้ลูกค้าได้เห็นคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงสแล็กผู้หญิงค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต อาร์ เค ค่ะสี่สิบห้าโลราคา สี่พัน บาทจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สามสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจค่ะลูกค้าจ๋าสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทาง มีไลน์มี Facebook มีเว็บไซต์ มีโทรสอบถาม มีหน้างาน มี YouTube อีกหนึ่งช่องทางคือ Instagram นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ